เป็นไงครับพี่ตั้กช่วงนี้งานหลายอย่าง
ครับพี่
อ่า
งานเป็นปกติครับทำหลายๆแบบทำหลายๆอย่างก็จริงๆก็ไม่ได้อยากว่างเนาะเพราะว่าเราก็ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยเริ่มเล่นละครเวทีแล้วด้วยเนาะครับ ก็ไหนจะเต้นไหนจะร้องไหนจะ เป็นละครเวทีละครตัวนี้เป็นรายการแล้ว พอดีผมจบ มาก็จริงๆไม่ค่อยได้ใช้ความรู้ที่จบเนาะก็มาเล่นละครซะก่อน <laughs> ก็เลยแบบอยากทำหลายๆอย่างครับ
แต่ใน part
เห็นว่าเป็นผู้จัดซีรีส์ด้วยเหรอคะ
ครับ
เป็นผู้จัดซีรีส์เรื่องใหม่
เรื่องใหม่ครับสี่เสือแดนสยามสี่เสือแดนพยัคฆ์เนี่ยครับ
อ๋ออันนี้เป็นผู้จัด
จริงๆก็จะเรื่องชื่อเรื่องผมยังไม่แน่ใจนักนะครับแต่ว่าเป็นผู้จัดครับ จริงๆผมเป็นผู้จัดนานแล้วครับแต่ไม่ค่อยได้บอกใครเท่าไหร่เงียบๆครับเป็นผู้จัดอยู่ที่โมโนครับ ก็จะร่วมกับมีหุ้นกันอยู่ 2-3 คน ครับแต่ว่าจะมีคนหลักๆก็เป็นปิยธิดาครับ
อืมอ่ะแต่ใน part ของความเป็นสามีหลายๆคนก็ชื่นชมพี่ตา
ครับ ครับ
ในเรื่องของการเป็นสามีแห่งชาติดูแลภรรยาดีมาก
เอา
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาคนก็เป็นไวรัลเลยกับคลิปนั้น
แผ่นดินไหว
มันบังเอิญนะครับบังเอิญวันนั้นไปร้านแว่นตาพอดี ก็ถอดแว่นตาเขาถามแว่นตาเลนส์เป็นยังไงบ้างก็ใส่แว่นตาปุ๊บหันไปตึ้ม ผมว่าเลนส์มันไม่ค่อยดี <laughs> คือทางจะบอกว่าเลนส์มันไม่ค่อยดีแต่ว่าเห็นแปลกๆอุ้ยไม่ใช่แล้วก็เลยคว้าภรรยาจริงๆกะว่าจะหลบหลังภรรยาครับ
ใส่แล้วมึนๆ อ๋อ อ๋อ
แต่พี่ตั้กดูแบบเขาก็ชมว่าสติดีมากในช่วงเวลานั้น
กลายเป็น
น่าจะอึ้งอยู่มากกว่า
<laughs>
แต่ในขณะเดียวกันพี่ป๊อกก็อุ๊ย เราควรหลบก่อนไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องสติดีนิดนึงคือจังหวะมันโยกแรงด้วยแหละครับตอนนั้นแล้วก็
ความตกใจ
คิดแค่ว่าเอาไงก่อนก็คือออกจากที่นั่นดีกว่าก็ขอบคุณครับ
คือ สิ่งแรกที่เราคว้าได้คือต้องเป็นเขา
เขาอยู่ใกล้สุดเนี่ยฮะ
อ๋อ ชี้แจงตรงนี้เลยนะว่าเขาอยู่ใกล้สุด
<laughs> ผมล้อเล่น <laughs> คือก็เห็นแว่นตาแล้วคว้าแต่คว้าแว่นไม่ได้คว้าเขาดีกว่า ครับ
มันคือสัญชาตญาณแรกเลยใช่ไหมคะพี่ตั้กในการที่แบบภรรยาต้องมาก่อน <laughs> อย่าคิดนานค่ะพี่ตั้ก
ผมอธิบายยังไงดีอะครับ
<laughs>
คือณตรงนั้นมีภรรยาต้องภรรยาก่อนครับ
เอออืมคือปกติคือพี่คู่ของพี่ตั้กแล้วพี่ป๊อกก็ดูแลกันดีอยู่มาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
หลายๆคนก็ชม
ก็ขอบคุณมากครับที่ชมเราให้กำลังใจครับ
รู้สึกยังไงที่คนก็โยงให้พี่ตั้กเป็นอีกหนึ่งคนสามีแห่งชาติอีกหนึ่งคนเหมือนกัน
เอออีกหนึ่งคน
โอ้ก็ขอบคุณครับก็จริงๆแล้วทุกคนก็เป็นสามีแห่งชาตินะครับ เพราะว่าทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมีเวของตัวเองในการดูแลภรรยาเพราะฉะนั้นประเด็นคือไม่ต้องทำเหมือนผมทำในสิ่งที่ท่านเป็นผมก็เชื่อภรรยาของท่านก็คงอยากให้ท่านเป็นในสิ่งที่ท่านเป็น เพราะไม่งั้นเขาคงไม่รักท่าน ถูกไหมครับผมเชื่อว่าทุกคนมีจุดยืนของตัวเองเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละครับแล้วเราได้รักกันนานๆเนาะครับ
แล้วในมุมมองความรักแล้วก็เคล็ดลับอะค่ะ
ครับ
ของพี่ตั้กกับพี่ป๊อกมันประมาณไหน
ก็อย่างที่เคยบอกไว้นานแล้วว่า เขาอยากจะเป็นยังไงก็ให้เขาเป็นอย่างที่ตัวเขาอยากเป็น เราเป็นสามีเราก็ support ในสิ่งที่เรา support ได้ เหมือนกันครับผมก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรเขาถ้าวันหนึ่งผมต้องทำอะไรแต่เขาก็จะ support ในสิ่งที่เราเป็นเสมอคือผมว่าสามีภรรยาเป็นเรื่องของคู่ชีวิตที่ให้กำลังใจกัน ครับสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้แค่เรื่องของความสวยงามภายนอก แต่เป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าเนาะจิตวิญญาณที่มันเหมือนเราต้องเป็นเพื่อนกันตลอดชีวิต วันสุดท้ายที่เราไม่มีใครอยู่แล้วใครจะดูแลเรา
อืม
ใช่ไหมครับเมื่อเราเจ็บป่วยนอนบนเตียงใครถึงตัวเราก่อน ใช่ไหมครับเวลาเราหิวข้าวเขาหิวข้าวใครทำกับข้าวให้เรากินได้ก่อน
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมครับก็เหมือนกับเป็นคน เป็นญาติสุดท้ายของเรามั้งครับ
อืมเป็นคู่ชีวิตเป็น
เป็นญาติคนสุดท้ายด้วย
เป็นคนแรกที่เราคิดถึงด้วย
เป็นเหมือนคน
ก็ต้องอย่างนั้นมั้งครับใช่ไหมครับคือ
เออเออเออ
ก็คือเอาแต่งงานก็ต้องเป็นญาติกันแล้วสิ
เออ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 ก็คือว่าพี่ตาก็คือไม่เคยขัดใจพี่ป๊อกเลยก็คือเอาใจตามใจทุกอย่างไหมคะ
เออ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่จะแอบเงียบๆถ้าขัดใจ
อืม
ก็
<laughs>
พูดเลยออกไปก็ไม่รู้
แล้วพี่ป๊อกเขาแบบเป็นคนนุ่มนวลมากๆจริงๆไหมคะแบบว่าที่
เขาเคยโกรธหรือว่าวีนเหวี่ยงใส่พี่ตั๊กไหมคะ
ท่านเคยดุเออ
ก็ต้องมีแบบ เวลาผม ทำบ้านรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่เก็บของ <laughs> อะไรเงี้ย
เออเออเออ
อะไรเงี้ยก็จะมีบ้างครับดุดุอะไรเงี้ย
ในรูปแบบการดุของเขามันประมาณไหนเพราะว่าหลายคนมองภาพไม่ออกว่าเขา
เออ ดูแบบเสียง เสียงนิ่งๆเย็นๆอย่างที่เราได้รู้จัก
เออ
ทำไมไม่ให้เขาทำให้ดูล่ะ
<laughs> แสดงว่า
เป็นการเล่าสู่กันฟัง
พี่โดนบ่อย
เปลี่ยนเรื่องนี้ไหม
ว่า เออ โอเคก็เรียกว่าดูแลกันดีนั่นแหละค่ะพี่ก็เป็นการดูแลที่ดีของภรรยาในการใส่ใจพี่ตั๊ก ใช่ไหมคะแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
เอ้ยดูเสียงแห้งๆมั้งคะนะ
ครับ <laughs> ไม่มีใครช่วยแล้วครับ
อย่างเดียวไม่มีใครช่วย
งานจัดละครเขาช่วยด้วยไหมคะ
ครับครับช่วยครับ
ในการทำงานร่วมกันใน part ของพอมาต้องมาทำงานร่วมกันเป็นยังไงคะ
นะ <coughs> ในการทำงานร่วมกันก็ปรึกษาครับผมจะบอกเขาก็หรอกว่าผมคิดอย่างนี้งี้งี้อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะแชร์ว่าอันนี้ดีกว่าไหมอันนี้ไม่ดีกว่าอย่างเช่นบทเขียนมาเราจะส่วนใหญ่จะวิเคราะห์เรื่องบทก่อนตัวละครเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วสุดท้าย
ก็จะง่าย
แล้วสุดท้ายใครเคาะคะ ผม
ๆผมเคาะครับ
เออ
แต่ต้องให้เขาเคาะก่อนนะ
เขาคบกันแล้วผมเคาะทีหลังโอเค
<laughs> ก็สุดท้ายไง
สุดท้ายเออ
สุดท้าย ต้องผ่านเขาก่อน
แล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมค่ะ ถามแล้วใน part ของสุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้างของตนเอง
อ่ะ ของใครครับของป๊อกใช่ไหม
ของ
ของผมนะครับก็ยังออกกำลังกายทุกวันครับเป็นกิจวัตรที่ต้องทำทุกวันคือตื่นเช้ามาสวดมนต์ออกกำลังกาย ครับที่เหลือก็ก่อนมาทำงานอย่างเงี้ยก็ต้องออกกำลังกายเพราะว่า เราถือว่าเป็นนักแสดงเนาะเขาบอกว่า energy มันอยู่ข้างในถ้าเราไม่รักษา energy ก็เราไม่รักษาวินัยให้กับตัวเองเราก็จะไม่สามารถถ่ายทอดอารมณ์หรือว่าความรู้สึกการแสดงออกมาได้ อันนี้สำคัญนะครับอันนี้ก็ฝากถึงนักแสดงรุ่นน้องทุกคนด้วยว่าออกกำลังกายผมเป็นผู้จัดเวลาผมเลือกนักแสดงผมก็เลือกจาก energy นะครับ
อืม
เราต้องดูว่าคนนั้นเขาพร้อมที่จะเป็นนักแสดงโดย กายโดยคิดโดยวิธีโดยวินัยของเขาไหม
อืม อย่างที่ผ่านมาเราจะเห็นพี่ตักเล่นบทบู๊หรือว่าแบบเล่นใช้ร่างกายหนักพอในวัยเนี้ยมันร่วงโรยลงไปไหมคะหรือว่ามันต้อง
ก็ต้องยอมรับครับว่ามันก็ต้องรุ่งโรยครับ
ยอมรับ
ครับที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยนี่ก็หักครับนี่ก็หัก
อืม
ก็มีหักใช่แล้วมันก็มีนี่ก็ข้อมือแตก
อืมใช้ร่างกายเปลืองเหมือนกันนะคะเรา
เปลืองครับถามว่าเปลืองไหมเพราะว่าหนึ่งก็คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการแสดงบ้านเรา เรื่องของ security หรือ safety ค่อนข้างจะเบาบาง นักแสดงต้องฝึก skill ตัวเองมากๆงั้นสังเกตว่าผมเวลาผมเล่นผู้จัดจะชอบมากครับเพราะว่าไม่ต้องใช้ stunt
อืม
ผมก็ถามว่าเคยขอเหมือนกันทำไมไม่ให้ผมอ๋อพี่ตั้กเล่นได้ไงครับ
โอ้โห เคยอยากมีสตันท์ไหมคะหรือว่าเราก็อยากเล่นเอง
คือจริงๆทุกคนแต่ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนอยากเล่นเอง
เออ
ว่าได้โชว์ศักยภาพประเด็นคืออย่างนี้ครับเวลาเล่นเองแล้วมันเร็วกว่า
อ่า
หมายความว่าไม่ต้องรอนานคือเล่นแล้วผ่านเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดใช้ stunt เท่ากับคุณต้องเล่น2รอบผมเคยเล่นกับนักแสดงที่เขาต้องใช้ stunt เล่นครั้งแรก กับ stunt เล่นครั้งที่2เล่นให้ตัวเอง เล่นครั้งที่3ให้ตัวพระเอก
อืม
ก็เท่ากับผมเล่น3ครั้งคนเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาเล่นครั้งแรกแต่แรก เล่นกัน2ครั้งนะ
อืม
มันจะหายไปครั้งหนึ่งงั้นทุกครั้งที่เล่นมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดครับคือนี่บอกว่าจริงๆแล้ว ผมบอกว่าบ้านเราผมอยากให้นักแสดงแล้วก็นวัตกรรมมันไปด้วยกัน
อืม
เหมือนอย่างเรื่องนี้ครับ
อืม
เรื่องนี้เราก็จะมีการเวิร์กช็อปอย่างกับเต้ยก็ดีอย่างกับแก๊ปก็ดีแล้วก็ทุกคนต้องช่วยกันคนทำคิวบูก็ต้องช่วยกัน งั้นถ้านักแสดงแม่น คิวปุ๊บวันจริงมันจะดีครับ
เรื่องนี้พี่ตั๊กช่วยกำกับคิวบูด้วยไหมคะ
ช่วยครับช่วยกันออกแบบแล้วช่วยกันพื้นฐานเพื่อเหมือนกับเรา อย่าไปเรียกว่าสอนเลยเนาะไปแนะนำเพราะว่าผมบอกว่าทุกวันนี้เราขาดหนึ่งเรื่องคือวิชาการแสดงที่ใช้การเคลื่อนไหวกับการแสดง
อืม
อันนี้บ้านเราค่อนข้างขาดครับ
อืม
ซึ่งอันนี้มันสำคัญครับนักแสดงบางคนแบบอยากบู๊อะแต่ว่าพอบู๊ไม่ได้มันก็เลยเสียดาย
อืม
แสดงว่าที่เปลี่ยนไปเป็น part ผู้จัดแต่ว่าคือ แรงเราก็ยังได้อยู่เนาะเราไม่ได้แรงตกจนแบบเปลี่ยนไปเป็นขนาดนั้น
save ตัวเองยังไงในการทำงานเป็นใช้แรงในวัยนี้คะพี่
ยัง เหมือนกันครับก็คือว่าทุกวันนี้ยังต้องออกกำลังกายตื่นเช้ามาผมยังต้องแบบว่าเหมือนโขนนะครับเต้นเสาทุกเช้า
อืม
เต้นเสาทุกเช้าวิดพื้นต่อยกระสอบเตะกระสอบแล้วก็มวยที่ผมมีก็ฝึกทุกวันแล้วก็ยืดเส้นสำคัญ
อา
stretching คือยืดเส้นนะครับยืดทุกวันแล้ว ก็ฝึกเสียง voice ตัวเองโดยการออกเสียงอะไรก็ได้ครับหรือหัดร้องเพลงเพราะไม่เพราะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยครับที่สำคัญคือจิตใจสมาธิต้องดีก็คือนั่งสมาธิทุกวัน ถ้าสมาธิไม่ดีนั่งสมาธิหลับผมแนะนำว่าก็สวดมนต์หรือว่าท่องอะไรก็ได้อย่างน้อยมันการสวดมนต์มันทำให้สมาธิเราจับอยู่ที่บทสวดเนาะ ครับก็เนี่ยครับครบมีแค่นี้ทุกเช้าเราก็มาทำงาน
อ่ะพี่ตาถามย้อนนิดนึงที่ว่าบอกว่าบ้านเรามันไม่ค่อยมีอาชีพสตันท์หรือว่าร่วมกับคิวบูใช่ไหมคะ
มีครับไม่ได้บอกว่าไม่มีมีแต่ว่าพูดถึงว่าพื้นฐานในการทำให้นักแสดงมีพื้นฐานในการเคลื่อนไหวในการแสดง
มี มันน้อย อ๋อ
คือมันจะกลายว่าทุกครั้งสังเกตไหมว่าอยากจะจับนักแสดงมามันจะต้องมีเรื่องของการเวิร์กช็อป ซึ่งนักแสดงจะมีเวลาน้อยครับในการเวิร์กช็อปให้กับบู๊หรือแม้กระทั่งให้กับการแสดงซึ่งพออย่างเงี้ยปุ๊บผมก็รู้สึกว่าศักยภาพในการเคลื่อนไหวของนักแสดงหนึ่งคือ มันก็เลยไม่ค่อยฟรีตัวนักแสดงเองก็ถูกล็อกเพราะเขาไม่รู้ทำไงผมไม่ได้บอกว่าการเล่นละครต้องขยับตัวเสมอไปบางคนบอกโอ๊ยมันต้องเล่นใหญ่บอกไม่ใช่ครับเล่นละครเวทีโอเคผมยอมรับเล่นละครเวทีคุณต้องมี movement ที่ใหญ่ เล่นละครทีวีคุณก็มีใหญ่ขึ้นเล็กลงไปนิดนึงภาพยนตร์จอมันใหญ่คุณขยับแค่นิดเดียวแต่สุดท้ายแล้วผมบอกว่าข้างในมันเหมือนกันหมด สำหรับผมนะครับข้างในเหมือนกันหมดแต่ประเด็นคือวิธีที่ผมมากำลังอธิบายเรื่องการแสดงบ้าง
เออ พูดถึงปัญหาที่เราประสบ
พูดถึงผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าการแสดงบ้านเรามีอย่างเงี้ยเด็กรุ่นใหม่ครับก็คือว่าถ้าเด็กรุ่นใหม่ได้มีวิชานี้ในมหาลัยในคลาสในคอร์สแล้วยอมทุ่มเวลาให้กับจุดเริ่มต้นอย่างเงี้ยผมว่าการแสดงบ้านเราจะพัฒนาไปอีกอีกอีกแล้วก็อีกครับ
บ้าน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดียว